หนึ่งร้อย
ล้านสี่อะอะไรขยับไปอีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวโชคบวกเองก็ได้พูดมา
อ่าหกแสนครับ
สองล้าน
เจ็ดแสนครับ
สองล้านเจ็ด
สามแสนครับ
สามล้านแท่งนี้เลย
อ่าสองล้านครับ
ห้าล้าน
หกแสนครับ
ห้าล้านหก
หกแสนครับ
หกล้านสอง
ห้าแสนห้าแสนครับ
หกล้านเจ็ด
ล้านสามครับ
แปดล้าน
แปดล้าน
อ่าสามสามล้านสี่ครับ
สามล้านสี่อ่ะ
สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ด
สิบห้าจุดสามครับ
อ่าแล้วก็แปดแสนครับ
สิบหกครับ
เก้าแสนครับ
สิบเจ็ดตีไป
อ่าล้านหกครับ
ครับ
ล้านสามครับ
ครับ
พอละพอละเอาแค่แนวนี้พอ
อ่าล้านสาม
สิบเก้าจุดเก้าล้านครับ
คูณ ยี่สิบล้าน
สิบเก้า ตัดไปก่อนนะครับเจ้าอ่ะลินขายจริงๆอ่ะ อยู่ประมาณใช้คำว่าลินขายจริงๆนะครับเอาง่ายๆเอาแค่เจ็ดล้านหุ้น เจ็ดล้านหุ้นนะครับเอาแค่ตรงนี้ที่เขาเก็บพอมันมีเม่ามีคนที่เก็บมาก่อนหน้านี้หรือคนที่ดอยมาก่อนหน้านี้ด้วยจริงไหม
จริงครับ
มันแปลว่าเจ็ดล้านหุ้นเจ็ดล้านหุ้นคูณราคาคูณราคาต้นทุนก่อน เจ็ดร้อยล้านแต่เวลาคูณ หนึ่งจุดสี่ ล่ะ
ร้อยสี่สิบ
คูณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านอ่ะเอาเจ็ดล้านคูณหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
เจ็ดล้านคูณหนึ่งจุดสี่นะครับ
ครับผม
เก้าจุดแปดครับ
เจ็ดล้านคูณหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
เจ็ด
เจ็ดคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ
เจ็ดคูณ เก้าร้อยแปดสิบครับ
เก้าร้อยแปดสิบล้านทุนอยู่เจ็ดร้อยล้านได้กำไรเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบ
พี่ครับฟังไว้ก่อนนะเจ้าจะทำจริงๆนะใช้เวลาแค่สองเดือนไม่เกิน สองถึงสาม เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งรอบแล้วทุกรอบที่เจ้าทุกคนทำจะได้กำไรอยู่ประมาณสองร้อยล้าน ฟังแต่หุ้นตัวเนี้ยมันเพิ่งเพิ่งถึงยอดเมื่อเดือนสิบ เซ็ตกำลังปรับตัวขึ้นพอดีเลย เอ โอ ที กำลังขึ้นเดลต้ากำลังขึ้นผลคืออะไรไหมเขาเห็นจังหวะแล้วว่า ปัจจัยลากต่อไปได้อีก เขาก็ทุบอีก ดูตรงนี้เป็นแนวต้านที่หนึ่งร้อยสี่สิบที่เขาวางไว้ไหมเขียวจะขึ้นก็ตบลงมา แดงจะลงก็ไม่ให้ขึ้นก็ไม่ให้ลงไปมากแดงตรงนี้กำลังจะทะลุแล้ว ตบลงมาไม่ให้เกินแนวไม่ให้เกินร้อยสิบของเขา ทุบสัญญาณตัวนี้มันไปแล้วกูไม่ให้ไปสัญญาณตัวนี้บอกแล้วไหม กูไม่ให้ไปแปลว่าทุบลงมาให้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบจริงไหม ทั้งๆมันขึ้นไปเกินหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วจริงไหม สัญญาณนี้แหละบอกกูไม่ให้ไป แล้วดูสิกูกดลงมาเก็บอีกรอบหนึ่ง
แทงตลอด
เก็บอีกรอบหนึ่งดูดูจังหวะเก็บตรงนี้ก่อนนะครับพี่ลองดูจังหวะเก็บเนี่ยพวกเนี้ยโค้งเอสอุดมคติเลยไหม
โค้งเอสนุก
จริงๆเนี่ยโค้งแปลว่าเจ้าจะรู้สึกเนี้ยค่อยๆรักษา curve เนียนๆจริงๆนะครับตรงเนี้ยเราเวลาเราตั้งทิศแต่ถ้าเรายืดจริงๆนะครับมันก็เหมือนประมาณเส้นตรง
มีขึ้นบ้างมีสีมีเขียวติดกันสี่แท่ง
ถูกต้องก็ให้มันรู้สึกว่าแปลไอ้ตรงนี้มันแปลว่ามันแข็งแกร่ง มันลงไม่จริงมันแข็งแกร่งแต่มันยังไม่ทะลุแนวต้าน คุณเอ๊ครับอันนี้สดหรือเป็นภาพ
สดครับ
บีบมาได้ไหมให้มันกว้างกว่านี้หน่อย อ่ะให้ดูแนวอ่ะไปบีบไป ให้มันให้มันให้มันแคบอันนี้มันกว้างไป
ให้มันแคบ
ให้มันแคบแคบแคบอีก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 อ่ะดูดูลักษณะของมัน งั้นกว้างไปดีกว่าครับ โอเคแค่นี้แหละ
พอแล้วพอแล้ว
แนวตรงนี้ถ้าเส้นตรงนี้นะครับคุณเส้นตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้อยู่ แนวต้านเก่ามันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเข้าใจยัง ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดนี่
โจรใช่ครับ
นึกออกใช่ไหมครับ
สไลด์ลง
มันเป็นช่วงโควิดดังนั้นนะครับมันเลยลงมาลงมาลงมาตรงตรงนี้มันก็ลงมาเก็บแล้วตรงนี้มันก็เริ่มเก็บแล้วแต่จุดพุจริงๆคือตรงนี้ ไล่ราคาตรงนี้ปล่อยตรงนี้แล้วจริงไหมแต่เห็นปัจจัยว่าเซ็ตกำลังโตหลายๆอย่างกำลังคลี่คลายเขาก็เลยทุบใหม่เพื่อเก็บอะไร
เก็บใหม่
เก็บหมดเลย
ขนาดทุบใหม่ดูสิเป็นไงบ้าง
ของมันเต็ม
วอลลุ่มยังหนาเลยจริงไหมพวกนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเก็บแสดงว่าตอนนี้เขาเก็บตั้งแต่ราคาอะไรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเฉลี่ยแล้วก็อยู่เส้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบจริงไหม
ใช่เป็นทุนใหม่
เอาหนึ่งร้อยสามสิบคูณ หนึ่งจุดสี่ใหม่ หนึ่งร้อยสามสิบคูณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดแปด เท่าไหร่
ร้อยแปด ร้อยแปดสิบสอง
ร้อยแปดสองครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบสองแสดงว่าเราเฉลี่ยที่ตรงพี่รู้ไหมครับตรงนี้กับตรงนี้มันเป็นจุดสูงสุดต่ำสุดจริงไหม อันนี้ก็ไม่ให้ดันเกินอะไร ห
ร้อยสี่สิบ
นึ่งร้อยสี่สิบแนวต้านของมันจริงไหมแสดงว่าเขาเข้าซื้อในแคปอยู่ตรงนี้เฉลี่ยก็เลยหนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบตรงกลางก็คือหนึ่งร้อยสามสิบจบไหมแสดงว่าเรารู้ต้นทุนเจ้าเก็บจริงๆในตรงนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบ เมื่อคูณ หนึ่งจุดสี่ เข้าไปก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสอง พี่ลองดูนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองตรงหนึ่งร้อยแปดสิบสองอยู่ไหนตอนนี้นี่ ตอนนี้ก็ถึงอะไรละ
ถึงแล้ว
แนวต้านของเขาแล้ว แปลว่าในวันนี้หรืออะไรต่างแท่งตัวนี้หรือตัวนี้ควรเข้าไปเล่นอีกไหม
ไม่ละ
รอดูอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ไหนในการสะสมหรือการทุบลงอีก เพราะแปลว่าแต่ว่า เผอิญว่าตัวนี้เขาเล่นสองชุดนะ
ใช่
เพราะ จริงๆหุ้นแต่ละตัวจะเล่นแค่รอบเดียวส่วนใหญ่แต่เผอิญว่าปัจจัยเอื้อ เศรษฐกิจได้เซ็ตกำลังขึ้นข่าวดีกำลังมา วัคซีนได้อะไรได้ทุกอย่างมันแปลว่าแนวโน้มในการดีขึ้นเขาก็เก็บอีกแค่ไม่กี่วันสองอาทิตย์เองนะอ่ะตีไปดิสองอาทิตย์สามอาทิตย์ตรงนี้แค่นั้นเองจริงไหมครับ แล้วอะไรเกิดขึ้นอีกเห็นไหม
สะสม
เขียวใหญ่ไหม
ใช่
เขียวใหญ่ volume หนาแท่งที่สองมายืนยันด้วยแล้วคราวนี้ทะลุอะไรแล้ว
ทะลุร้อยสี่
ทะลุหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นสัญญาณซ้ำยิ่งขึ้นว่าทะลุแนวต้านแล้ว แปลว่าเขาไม่กดแล้วเขาไม่กดแล้วนะแล้วมันเต็มแท่งด้วยไหม
อืมเต็ม
เต็มแท่งด้วยแปลว่าดันเต็มแท่งแปลว่าดันแต่ถ้ามีหางแปลว่ายังกดลงมา ต้องอ่านนี้ไปอีกก็แปลว่า ยกขึ้นมาตากเปิดมาแล้วลง
ดัน
ดันขึ้นแล้วดันขึ้นไปเลยแล้วดันขึ้นไปแล้วดันให้เกินเพราะสัญญาณของตลาดเม่าจะเชื่อว่า เขียวหนึ่ง volume หนาเป็นสัญญาณจุดถ้าให้ชัวร์ต้องย้ำ confirm เป็นแท่งสอง เขาก็เลยเอาแท่งสองและแท่งสองนะแกล้งดันให้อะไร เกินทะลุแนวต้านเก่า เพื่อเป็นการย้ำว่ามันทะลุแน่แล้วจะไปอีก
มาอีก
มันทะลุแน่แล้วไปอีกนะครับตรงนี้ก็กลายเป็นว่าอะไรเขาก็ไล่แล้ว
เก็บ
แต่
เก็บอีก
เนี่ยเก็บอยู่แต่ไล่อย่างนี้เห็นไหมโดดไปกูก็ตบลงมาเอาแค่นี้ต่อ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอพวกนี้ยังอยู่ในแนวเก็บอยู่ไหม
ใช่
แล้วก็มาจุดอีกรอบ สังเกตให้ดีนะ
สาม
จุดอันนี้อันนี้เราเรียกว่าไล่ราคาแล้วนะ พี่ครับแยกนิดหนึ่งนะแยกนิดหนึ่งนะ ถ้าเราเอาตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่าตรงนี้ถึงตรงนี้เราเรียกว่าจุดเก็บ step ที่หนึ่งเข้าใจข้อนี้ไหม ตรงนี้ คือ step ที่สอง step ที่สองสั้นมาก step ที่สองสั้นมาก step ที่สองเราเรียกว่าทำ step ที่สามเราเรียกว่าไล่ step ที่สี่
ปล่อย
ปล่อย loop มันกลับมาตรงนี้อีกเหมือนกันจากหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเฉลี่ยออกมาหนึ่งร้อยสามสิบคูณ หนึ่งจุดสี่ แสดงว่านี่คือแนวรับของเจ้าจริงๆ step นี้คืออะไร ทำ step นี้คือ step ที่หนึ่งนะตรงนี้ถึงตรงนี้เราเรียกว่า step ที่หนึ่งโอเคไหม ตรงนี้ไอ้สองแท่งนี้เราเรียกว่าสัญญาณใน step ที่สองตรงนี้
สาม
ไล่ราคาแล้วจริงไหม ตรงนี้ แล้วลองคิดดูสิใครมา
เมาเมา
ดันกันขึ้นไป
แล้วคนคิดดูนะโควิดแล้วลอกสองกลับมาแล้ว
ดัน
อะไรจะเกิดขึ้น
ติดดอย
เสียงนกต้องมา
เข้าใจไหม
เสียงนกไม่มา
<laughs> อยากจะไม่มาเสียงนกไม่มา
กลายกลายเป็นว่าอะไรแล้ว อันเนี้ยมันสัญญาณอะไรมาแล้วมันแปลว่าพี่ลองคิดดู คุณเอ๊ครับเมตตาโชคหน่อย จับแท่งนี้ก่อน
ครับ
แท่งนี้
ครับ
เอาคำว่าซื้อนะเพราะซื้อแปลว่าเก็บ เท่าไหร่
ซื้อซื้อไปไหม
ซื้อซื้อบายครับสีม่วง
อ่าเอ่อล้านสามครับ
หนึ่งจุดสามครับ
อ่าสี่แสนครับ แปดแสนครับ เจ็ดแสนครับสี่แสนครับสี่แสนครับห้าแสนครับ อ่าเจ็ดแสนครับ เจ็ดแสนครับเจ็ดแสนครับ อ่าเจ็ดแสนครับ เจ็ดแสนครับ ห้าแสนครับสี่แสนครับห้าแสนครับ สี่แสนเออห้าแสนครับ
พอ
ห้าแสนครับ
พอละ
อ่าสุดท้าย
เท่าไหร่ อันเนี้ย
สิบครับสิบล้านครับสิบล้าน
พี่เห็นไหมครับแค่นี้สิบล้านคูณจำนวนเงินไปเท่าไหร่
หนึ่ง
ต้องต้องคูณที่ หนึ่งจุดสาม นะหนึ่งร้อยสามสิบไม่ใช่สิบล้านคูณหนึ่งร้อยสามสิบก็ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
ล้านสามร้อยล้าน
พี่ครับตรงเนี้ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านมีเก็บ
ขึ้นไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์
คิดไหมหนึ่ง พันสามร้อย ล้านพี่เห็นกราฟ volume นี้ไหม
ครับ
ผิดปกติแล้วนะ ถ้าเป็นเมาเข้าจะมีสูงต่ำ volume แต่อันเนี้ยเก็บคนเดียว
เรียบรีบเลย
ลีนลีนเรียบเรียบ
รีบเก็บด้วย
รีบเก็บคนเดียวเลยรีบเก็บคนเดียวเห็นไหมครับแปลว่าอะไร กูแอบเก็บอยู่คนเดียวเลยเพราะเขาตั้งงบแล้ววันนี้จะเก็บเท่าไหร่เข้าใจไหมกราฟก็เลยเป็นระเบียบ มันมีความตั้งงบไงว่าจะเก็บเท่าไหร่
เพราะของเก่าเขาแค่เก็บทีละแสนละแสนเอง
ใช่แต่เนี้ยต้องรีบเก็บไหม
จังหวะ
สองอาทิตย์เนี่ยรีบเก็บไหมล่ะ
รีบ
รีบเก็บแสดงว่าตรงเนี้ยแสดงว่ากด volume แห้งฟังไว้ก่อนนะถ้าทำรอบแรก volume ต้องแห้ง
วอลลุ่ม
แต่ถ้าทำรอบสองต่อเนื่องอย่ามองว่า volume ต้องแห้งนะเพราะมันต้องรีบแล้วจริงไหม จะให้ข่าวมันนิ่งเงียบไม่ได้เพราะการที่มันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็เป็นข่าวแล้วไหม
ไม่เงียบแล้วครับ
มันไม่เงียบแล้วจริงไหมแสดงว่ากูก็ต้องรีบอะไรแล้ว
รีบเก็บแล้ว
ทำเวลาให้สั้นปกติกูใช้เวลาเก็บประมาณเดือนเดือนครึ่ง สี่ถึงหกอาทิตย์กูใช้เวลาแค่สองอาทิตย์จบไหมตรงนี้
จบครับ
แล้วสุดท้ายกูก็ได้มาประมาณเอาง่ายๆถ้า หนึ่งพันสามร้อย ล้านตีไปเลยนะครับ เจตนาอย่างนี้เราเรียกว่าเจ้าเก็บตีไปเลยนะครับเจ้าเก็บประมาณ ห่วยแตกสุดเลยนะครึ่งหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดร้อย
ก็ตีประมาณเจ็ดร้อยล้าน เจ็ดร้อยล้านตรงนี้นะครับเฉลี่ยทุนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะ
ครับ
แล้วลากขึ้นมาตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ เอาใหม่เอาแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตรงนี้ชัวร์แล้วนี่คือปล่อยจริงแล้วเห็นไหม
ครับ
ดูแนวนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจริงเวลาจุดขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้เป็นไงบ้างมันเริ่มยันยันแนวนี้แล้วจริงไหม อันเนี้ยเมาเข้ามาทำอะไรต่อ
เล่นต่อ
มาเล่นต่อกันเอง เมามาทำแล้วทำไมเล่นสูงขนาดนี้เชื่อได้เลยว่า offer มันบาง
ครับ offer ต้องบาง
offer มันบางก็เลยไหลอะไรไปเปิด offer offer เลยขยกยกช่องขึ้นช่องขึ้นก็เลยเข้ามาอย่างนี้ แต่ถามว่าตอนนี้ติดกันไหม
ติดแล้ว
น่าจะติดแล้วนะเพราะรับของมาแล้ว ดังนั้นนะครับตรงนี้ต่างหากแนวนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดูกลุ่มกราฟเป็นไงบ้างแนวนี้ต่างหากที่เจ้าอะไรแสดงว่ารอบนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโดยเฉลี่ยตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันมันเท่าไหร่แล้ว ไม่ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้มันขึ้นมาสี่สิบบาทไหม
สี่สิบบาทคูณ
สี่สิบบาทอยู่ประมาณเจ็ดล้านหุ้น
สองร้อยแปดสิบล้าน
เท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบล้าน
สองร้อย
แสดงว่าใช้เวลาแค่ห้าเดือน สี่ห้า เดือน
กำไรสองร้อยแปดสิบล้าน
กำไรสี่ร้อยกว่าล้านเพราะรอบแรกก็ สองร้อยกว่าล้านรอบสองก็อีกสองร้อยกว่าล้านพี่ครับทำไมอ่ะเจ้าทำอย่างเงี้ยแล้วเจ้าทำอย่างนี้ตลอดเลยนะแล้วมีเจ้าเล่นหุ้นอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่ง สาม สี่ตัวทุกวัน รู้ยังว่าทำไมเราต้องแกะแนวเจ้าเพราะแกะแนวเจ้าทำให้ปลอดภัยแต่ step พวกพี่ยังไม่เก่งในการมองจังหวะเจ้าเข้าใช่ไหมครับดังนั้นนะครับอ่านจังหวะเจ้าเข้าแล้ว ไม่ต้องลงเงินนะอย่าพึ่ง ดูรีดให้ได้ว่าเจ้าเข้าเจ้าเข้าแล้วเราดูว่าน่าจะใกล้ทำภายในอาทิตย์นี้
ใช้จังหวะสอง
เก็บจังหวะสองให้ได้ว่าต้องจุดพลุ
จุดพลุปุ๊บเก็บเลย
จุดพลุปุ๊บเก็บถ้าเอาให้ชัวร์สำหรับโชคนะแท่งใหญ่แล้วมี volume วันนั้นอ่ะจุดแล้วก็ยังไม่ต้องดูก็ได้ ให้มันปิดวันก่อนก็ได้เพื่อจะได้เห็นอะไร
แนวโน้ม
จริงๆนะถ้าวันนั้นนะครับตั้งกราฟที่ห้านาทีจบ ถ้าตั้งกราฟห้านาทีในกราฟห้านาทีเนาะในทางเทคนิคห้านาทีอ่ะมันก็จะเห็นสัญญาณ แต่ถ้าเอาให้ชัวร์นะครับก็คืออะไรเลยปล่อยวันนี้ไปแล้วก็ดูมันก่อนว่าขึ้นแค่ไหน อันนี้ก็แปลว่าจุดพลุแน่ๆการจะจุดพลุสังเกตดีนะครับหุ้นที่ซึมลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะไม่เคยหักลงสักตัว
อยู่แนวต้านแล้ว
หุ้นที่ซึมลงอย่างนี้นึกออกไหมครับอยู่ในแนวรับของมันแล้วจริงไหมไม่เคยหักลง มีแต่ชันขึ้นสังเกตให้ดีนะ แต่หุ้นที่ curve ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งชันเท่าไหร่นะยิ่งหักลงได้ง่ายเท่านั้น ดังนั้นนะครับเวลาเราเล่นหุ้นนะครับเราต้องถอยได้ว่า หุ้นตอนนี้เราเห็นตอนนี้ อยู่จังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเกินสาม สี่ไม่ต้องเฝ้าเสียเวลา เลือกมาลอกอยู่ในจังหวะหนึ่งให้ได้แล้วใช้สองมาลุ้นว่าเราเข้าทันไหม ระหว่างสองเขาจุดไปแล้วสองแท่งสามแท่ง ถ้ามันออกข้างถ้ามันออกข้างอย่างนี้อยู่ sideway นะกดบอกเลยนะถ้าเขียวสองแล้วออก sideway ไม่ได้ลงในต่างๆนะครับเข้าเก็บได้อีกรอบหนึ่ง
สะสม
สะสมได้อีกรอบหนึ่งเพราะเขายังทำ เขายังต้องไล่ราคา จุดพลุแปลว่าเรียกแขก แต่คนก็ยังเฝ้าดูก่อนว่าแนวโน้มจะไปยังไงจริงไหม แสดงว่าเขาเลยบังคับให้ออกอะไรก่อน sideway แล้วจุดพลุอีกรอบหนึ่งเราเรียกว่าไล่ราคาแล้ว คราวนี้คนก็จะแห่กันมาแล้วดูสิเป็นไงบ้าง volume จะมาเป็นก้าวกระโดดแล้วเห็นไหม
ปล่อย
แสดงว่าในการเล่นหุ้นเอาจริงๆนะพี่ ถ้าเราบ้าศึกษาเชิงเทคนิคอย่างเดียวนะหลง พวกนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของใครอุปกรณ์ของเจ้า กับอุปกรณ์หน้าเครื่องมือในมือถือหรือคอมเท่ากันนะ เพียงแต่กราฟตรงนี้แต่ละแท่งแต่ละต่างมาจาก bid offer เป็นตัวกำหนดและใครมันมีเงินที่กำหนด offer ขวาง offer ขวาง bid ไว้ได้ล่ะ มันก็มีคนเดียวดังนั้นอยากเอากราฟอะไรคุณเชื่อใน pattern อะไร
คุณก็
เจ้าบอกว่าผมสร้างให้คุณได้หมดเลย ยิ่งคอร์สไหนเปิดในการอบรมแล้วดังๆในเรื่องเทคนิคเนี้ยเขาส่งคนไปอะไรเลย
เรียน ใช่
ถูกเขาส่งคนไปเรียนเลยเขาส่งคนไปเรียนเพื่ออะไรให้คุณเจ้าจำ pattern นั้นแล้วเขาก็อ่ะ กูก็ตบให้เข้า pattern นั้นเลย นี่เลยดังนั้นคุณเชื่ออะไรว่าคุณเก่งเขาจะทำให้คุณเชื่อว่าคุณเก่ง เพราะสิ่งที่คุณเชื่อทำให้ผมได้เงินเขาจะคิดอย่างนี้ ดังนั้นในจังหวะอย่างนี้เห็นไหมครับเราจะแบ่งหุ้นได้หมดเลยแสดงว่ากราฟมันขึ้นมายึกยือยึกยือแค่ไหนตั้งสติให้ได้วางกรอบ step ที่หนึ่งให้ได้ว่าจังหวะเก็บควรจะอยู่ช่วงไหนจำไว้นะครับจังหวะเก็บอ่านง่ายเป็นจุดต่ำสุดในรอบ สองถึงสาม เดือน จังหวะเก็บมันจะเป็นรอบในรอบต่ำสุดของ สองถึงสาม เดือนจริงไหม เจ้าไม่มีใครบ้าซื้อแพง ถ้าพี่เป็นนายหน้าเป็นจัดซื้อเป็นต่างๆนะครับนึกออกใช่ไหมครับพี่ไม่เคยไปซื้อใครที่ราคาตลาดแพงที่สุดหรอกพี่จะกดให้ต้นทุนที่ต่ำเหมือนกันเพราะพี่ต้องเอาไปขายแล้วทำกำไรได้มากกว่าจริงไหม เจ้าก็ไม่ได้โง่นะครับโคตรฉลาดเลยเจ้าก็จะซื้อในสิ่งที่ของราคาถูกสุดของตลาด แล้วก็มาปั่นราคาเพื่อให้มันดูราคาแพงขึ้นตามที่พอใจในระยะเวลาแค่ สองถึงสาม เดือน ดังนั้นพี่ต้องอ่านให้ได้ก่อนว่าตาต้องฝึกให้คล่องอย่างนี้นะว่ากราฟตัวนี้ ช่วงนี้มันหนึ่ง สอง สาม ฟังไว้นะหนึ่งจะกว้างเพราะใช้เวลาซึมเก็บ สองจะแคบ จริงๆอ่ะสองอ่ะมีแค่สามสี่แท่ง เขียวแรกวอลลุ่มหนาเขียวใหญ่เนาะใช่ครับ จังหวะไล่ สังเกตดีนะเจ้าคนนี้เป็นสูตร จำไว้นะครับเจ้าที่ดูแลหุ้นตัวนี้คืออีออน เจ้าคนนี้มีสูตรทำตายตัวคือรูปแบบนี้อ่านไว้เลย
Repeater
สองแท่งแรก ทำราคาสองแท่งสอง ไล่ราคา อ่านสัญญาณเจ้านี้นะถ้าอีออนอยู่ในรูปแบบนี้เมื่อไหร่
เจอกูแน่
นึกภาพออกไหมเจ้าทุกคนเนี่ยจะทิ้งความเป็นอัตลักษณ์หรือตัวตนให้เราเห็นชัดเจนว่าเห็นไหมดูจากอะไรได้ pattern รอบแรก pattern รอบแรก เห็นไหมครับ ทำราคา
เหมือนกันเลย
ไล่ราคาไหมแล้วก็เวลาปล่อยปล่อยจะเป็นแนวต้านขวาง ปล่อยเป็นแนวต้านขวางเหมือนกันจริงไหมครับ อ่าดู เก็บมา
เหมือนกัน
ทำราคาเขียวคู่ไหมไล่ราคาไหมแล้วอันเนี้ยมันเป็น pattern อะไร
ปล่อย
ปล่อยแล้ว จริงๆอ่ะเอาตรงๆนะครับสูตรในการเล่นหุ้นมันไม่ได้ยากไม่มีใครมาสรุปให้หรอกเพราะทุกคนมันขายคอร์สไม่ได้มันต้องบอกมีเทคนิค กราฟอย่างนั้นแท่งเทียนอย่างนี้ indicator อย่างนี้แล้วเราก็ไปหลงกับมันแต่ถ้าเราเข้าใจจังหวะของมันมีแค่สี่ step แล้วอ่านสี่ step นี้ให้ออก ทำไมโชคเก่งด้านนี้รู้ไหมก็กูอ่านไพ่เก่งไง ไพ่มันก็มีสัญลักษณ์มีภาพประกอบจริงไหมเวลากูมาอ่านอย่างนี้ก็เป็นเหมือนอะไรมาจริงไหมพี่เอา get ไหมล่ะ แล้วคราวนี้มันง่ายไหมล่ะ แล้วคราวนี้มันเป็นความต้องการจริงเพราะพวกนี้มันเกิดจาก ฟังไว้ก่อนนะ พี่ต้นบอกโชคไว้ว่า อะไรนะ ข่าว ใครพูด
ข่าวใครพูดใช่
เขาเขาไหน
เออข่าว
แต่ข่าวมันเขาไหนแต่เขาเขาว่าเขาว่า ข่าว inside วงในต่างๆเขาว่าเขาว่า แต่อย่าลืมนะครับกราฟมัน match ให้เห็น
ใช่
กราฟมันคือการซื้อขายที่ match ออกมาเป็นกราฟมันคือความจริงที่เห็น แต่ในความจริงของกราฟคิดไปอีกว่ากราฟอันเนี้ย หุ้นตัวนี้ถ้าไม่มีเจ้ากราฟตัวนี้จะ match ตามธรรมชาติของตลาด แต่เราเห็นสัญลักษณ์แนวโน้มรอยเท้าทุกอย่างแล้วมันน่าจะมีคนบังคับอยู่ ก็คือมีเจ้าแสดงว่าถ้ามีเจ้าก็แปลว่าการขึ้นลงของกราฟเป็นไปตาม control ที่ใครต้องการ
เจ้าต้องการ
ถ้าหุ้นไม่มีเจ้าจะเป็นไปตามสภาวะตลาดนี่คือเรื่องจริงกราฟจะสวิงกันมั่วซั่วไปหมดแต่กราฟถ้า curve เนียนๆพี่สังเกตดีนะครับจังหวะเนี่ยเอาง่ายๆจังหวะลงธรรมชาติขึ้นธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้อยู่เห็นไหมยึกยือแต่จังหวะเวลาใกล้จะทำ ใกล้จะทำ
เดิมนี่สวย
ถ้าอย่าตรงๆนะจริงเนี้ยตรงเนี้ยก็เหมือนจุดแล้วแต่ไม่ติด
อืม
จุดแล้วเก็บต่อ
จุดแล้วเนี่ยจะไม่ติดก็เลยอะไรกูเปลี่ยนเกมกูเปลี่ยนเกมใหม่กูไม่พ้นแนวนี้กูไม่พ้นแนวหนึ่งร้อยสิบบาท เห็นไหมครับนี่ไม่พ้นแปลว่าอะไรดันไม่ขึ้น กูไม่พ้นแปลว่ากูอะไรเก็บต่อแล้วสังเกตไหมครับ จะเนียนพี่ลองดูแนวรับ แนวรับที่หนึ่งร้อยบาทเส้นสีม่วงนี่พี่เห็นไหมครับเขาพยายามจะรักษาให้อยู่ในแนวนี้อะไรยาวมาเลย แนวนี้เป็นสัญลักษณ์ที่มันบอกแล้วว่ามันผิดธรรมชาติ ราคาหุ้นไม่ยืนพื้นไม่มีการซื้อขายจริงนะไม่ยืนพื้นในราคาเดียวกันตลอด แต่พยายามจะตบอยู่ให้มันอยู่ในแนวเลยในช่วงหนึ่งร้อยสิบบาทแสดงว่าหนึ่งร้อยสิบบาทนั้นเจ้ากำลังส่งรอยเท้าเห็นว่ากูย้ำต้นทุนของกูที่หนึ่งร้อยสิบบาทเพราะความต้องการคือส่วนขาด เมื่อเขามีความต้องการว่าเขาเชื่อมั่นว่าเขาเก็บที่หนึ่งร้อยสิบเขาก็พยายามแสดงสัญลักษณ์หรืออยากให้มันอยู่ในแนวใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยสิบนี่คือธรรมชาติของสันดานคนนะครับเราต้องอ่านกับมันให้ได้ แสดงว่าเราต้องอ่านกับมันให้ได้ เมื่ออ่านกับมันได้ จังหวะเก็บเรารู้แล้ว สังเกตไหมมันจะเนียนมันจะไม่ค่อยยึกยือไม่ต่างๆเขาจะบีบ offer ขวาง offer วิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ราคามันไหลขึ้นไหลลงแรงเพื่ออยู่ในการ control ที่สำคัญเขาจะขวางไว้เพื่อให้ทำตลาดน่าเบื่อ ตลาดน่าเบื่อจะไม่มีใครเข้าเล่นมันทำให้เขาคนเดียวเท่านั้น
เล่นคนเดียว เก็บ
ที่จะเก็บซื้อได้เนียนที่สุดเข้าใจยัง ดังนั้นก่อนพายุจะมาจะเงียบเสมอเข้าใจยัง ดังนั้นเราต้องอ่านให้ได้ว่า step หนึ่งเขาเก็บอยู่ตรงไหน step สองสั้นมาก step สามก็สั้น step สี่มันจะมีแนวของมันเราไม่ต้องไปรู้แนวเนี้ย การปล่อยขายมีสามอย่างความพอใจ โชคเอา หนึ่งจุดสอง สบายใจกว่าลิงครึ่งหนึ่งกับ